สบ,บายดีท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะสบ,บายดีชาวเกมเมอร์เนาะเมื่อนี้ข่อยจะมาสอนวิธีการเร่งความเร็วการดาวน์โหลดหรือว่าเร่งสปีดการดาวน์โหลดของสตรีมเนาะเวลาเจ้าใส่สตรีมในการดาวน์โหลดเกมมอาจจะซ่าอ่ะเป็นตัวอย่างเบิกเนาะในปัจจุบันนี้ข่อยกำลังดาวน์โหลดเกมเนาะ city skyline เนาะเจ้าสังเกตอันนี้การใส่เครือข่ายเนาะเจ้าสังเกตว่าความไวาการดาวน์โหลดเนาะหกจุดสามเมกเนาะเห็นบ่ แล้วก็เวลาในการเรือในการดาวโหลดนี่หนึ่งชั่วโมงสาเก้านาทีเนาะอ่าบัานี้ข่อยจะเพิ่มความไวมันให้มันลดลงแล้วก็ตัวเลขนี่มันเพิ่มขึ้นเนาะอีเอามาเบิกก่อนอื่นมาเลยเนาะให้เจ้าเข้าไปที่ Google ให้ดาวน์โหลดอ่าไปเสิร์ชหาอันโปรแกรมตัวนี้นเ,เนาะ Search Engine เนาะหรือว่าเข้าไปค้นหาปัจจุบันล่าสุด2020บรรตอนนี้เนาะตอนอ,อัดคลิปนี่ อันนี้สําหรับสร้างเกมเนาะถ้าว่าพิที่บนิเกี่ยวกับเกมนี่ก็บนิจะเป็นตรองเบิงก็ได้เนาะอันนี้พวกที่เล่นเกมดาวโหลดผ่านสตรีมถ้าเจ้าดาวโหลดผ่านตัวอื่นมันจะบบมีผลมันมีผลเฉพาะสตรีมและกนภพยที่เป็นสร้างเกมเนาะที่เบิงคลิปนี้แล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปอีกบุดนษคอยจะมาแจกเกม GTA เหาเกมเนาะหาคนแจกหาคนเกมก t a V เนาะ พะว่าราคาเกม GTAV ตัวนี้ก็มันต้องอยู่200,000นาะช่วงเช้นป่าปหากคนกับเป็นเมื่อ้านหนึ่งแต่คอยมีวิธีอ่าหลังจากดาวน์โหลดสำเร็จแล้วเนาะคลิกติดตั้งรือว่าเปิดขึ้นมามันรันเลยก็ได้เนาะแล้ว่าคลิกออกแล้วมาคลิกเปิดก็ได้หลังจากเจ้าติดตั้งสำเร็จแล้วมันจะเด้งขึ้นมาประมาณนี้เนาะคลิกเปิดมันขึ้นมา จะเด่งม่านหน้าตาประมาณนี้เนาะเป็นเวอระสานล่าสุดเนาะก่อนเทาจะใส่งานไปเบิ่งอีกบานนึงสังเกตอีบานหนึ่งเนาะการดาวน์โหลดของคอยเนาะหกจุดสามเมกหรือว่าอันนี้หกจุดสามเมกเนาะความไวการดาวน์โหลดเนาะแล้วก็เวลาที่เหลือเนาะหนึ่งชั่วโมงสาวนาทีแล้วคอยจะเปิดโปรแกรมนี้จะเฮ็ดให้นักชนช่องวนนี้แตกต่างไปเนาะมันจะลุดลงมาให้เจ้าเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาแล้วเนาะมาคลิกใส่เครื่องคอมพิวเตอร์ตัวนี้เนาะ ไปเจอมันเด้งขึ้นมานานนี่ก่อนมันเลือกเลือกหาคำว่าสตรีมเนาะเลือกเป็นสตรีมตัวนี้แล้วคลิกโอเพนมันจะเด้งมาหนา้าตาประมาณนี้เนาะไปเจอมาคลิกตัวนี้มาคลิกคำว่า enable านะ speed hack เนาะหรือว่า hack การดาวน์โหลด hack speed hack ควมไวมันขยายออกมาปจานนัจจุบันในสปีดอยู่ที่1.0เนาะ10 ะนาดคอยจะมาใส่เป็นว่า0.1เอา0.1เนาะให้มันต่ำสุดแล้วก็มาคลิก Apply น้อยนำไปใส่คลิกประมาณสักสองสามครั้งเนาะให้มันทำงานก็รอถา่าสังเกตตัวนี้รอถา่าอาจจะใช้เวลาหน่อยหนึ่งแล้มันจะเพิ่มความไวการโดนโหลดขึ้นมาสังเกตนะรอถ่าไปนสำกันนี่ให้บอกคืน1 5หเมกแล้วรอถานะ่าเนาะ เวลาเรือส4บสี่นาทีเราถ่ายมันจะขึ้นอีกเนาะนี่สาสามเมกเนาะสาเสาเออแม่เรสาสามเมกสาสามจุดเก่าเลือสาเอ็ดนาทีสี่สิบแปดเรือสิบนาทีอันนี้ปกติของมันเนาะมันจะขึ้นอีกบ่มันจะขึ้นช่่มชุดเท่าไดร่ขึ้นมาลอยลอยปลายวีแล้วเนาะเออลอยสีเนาะยังเรืออยู่สมนาทีสามนาทีหาวิหาวี ขึ้นมาลอยสามสิบเจ็ดโคตรโกงโคตรโกงเลยลอยสามสิบเจ็ดอ่ารอดถาบานนี้เนาะว่ามันจะขึ้นอีกบอให้มันสำเร็จเลยเนาะลอยสี่สิบหกสาเหตุที่มันสาเนี่ยมันอาจจะมาจากการอ่านดิษเนาะดิษเฮามันมันอ่านซาเนาะเพราะว่ามันเป็นฮัดดิษแบบธรรมดาถ้าว่าเขาใจอ,อัน SSD เนาะมันจะไวกว่านี้เนาะแต่ว่า,าสปีดดาวน์โหลดของเขาายู่ที่98เนาะ198่9 8 9 8หรือว่า200ยแต่ว่าดีท่ออ่านแค่51มันก็เลยสายเหตุให้มันซาเนาะที่จริงมันก็ไวอยู่นะนี่สังเกตเนานะมันโกงกินนี้หนึ่งชั่วโมงเหลือหนึ่งนาทีการดาวน์โหลดนี้มันจะไวมันจะสำเร็จกว่าแต่ว่าดีท่ามันประมวลผลซา,าวกว่าเข้าใจเนาะสรุปง่ายๆให้เจ้าเข้าใจก็คือว่าปากท่อเท่ามันใหญ่เนาะ น้ำเข่าลหลปากท่อมันใหญ่แต่ว่ากลางท่อหรือว่าปลายท่อเฮามันน้อยมันแคบถึงว่ามันจะเข่าไหลแต่ว่ามันกปลปอยออกหน่อยเนาะพุ่นแต่ฮับมันก็เลยหน่อยมันก็เลยเป็นสาเหตุให้เฮาให้มันซาลงเนาะถ้าที่จริงมันไว้นไว่นั่นี่แต่ว่าเขาจํากัดความไวอยู่ที่2 0งหลอยเมกอ่าวิธีแก้การจํากัดความไวสองหลอยเมกให้มันอันลิมิตเนาะให้เจ้ามาคลิกสตรีมตั้งค่าสตรีมหรือว่าเซตติ้งเนาะเป็นภาษาอังกฤษมาเลือกคําว่าดาวโหลดอ่า อันลิมิตเหรือว right. ่า no อันลิมิตเบนวิทเนาะแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษถ้าว่าภาษาไทยันเีว่าจำกัดเบนวิทเนอะให้จำมาคลิกนนี้มนเลือกคขาว่าไม่จำกัดเนาะถ้าว่าปัจจุบันเนี่ยเอาเลือกอยู่ช่องลอยอิงตามน่นี้แต่ขอเลือกไม่จำกัดแล้วก็มาคลิกโอเคหนึ่งอยสจ็ดซูซีอยู่ที่ประมาณช่องลอยนะช่องลอยช่องลอยเมกโตวินาที่ช่อเมกเนาะตพซิคล แต่้อเซียก็คือว่าดิทเทามันประมวลผลซามันอาน่านซามันฮับซา2อง 108, นะ้เนาะอาเมกความไวนี่เพิ่มขึนแต่เวลายังคือเก่ากระสายเหตุคือเขาอธิบายมาเนาะ